สวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่ไหนลูก ตอนนี้เราอยู่ไหน
อยู่ชลประทาน
ไหนมาบอกดิ มันคืออะไรชลประทานเนี่ย เอา
ชลประทานเป็น แต่ก่อนเป็นที่วิ่ง
ที่
แต่ตอนนี้เขา
เก็บน้ำ เขาขุดทำอะไรลูก ไปเดินลงไปสักหน่อย
เขาขุดจะทำที่เล่นน้ำ
โอ้โห มาวินอยากเล่นน้ำอย่างเดียวเลย ใช่ไหม นะครับ
เพราะว่าตรงนี้มันมีน้ำแล้ว
ใช่ไหม ครับ
ตรงนี้มันมีน้ำแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยน้ำก็เต็มหมดนี่ละพ่อ
เหรอ ครับ กานี่เป็นชลประทานเนาะที่ผมเอิ้นนะครับ
ไม่แน่นะ เผื่อมันอาจจะเต็มหรือว่าไม่เต็มก็ได้พ่อ
เหรอ อาจจะเขาเฮ็ด อาจจะเฮ็ดเป็นที่เล่นน้ำนะครับ
แต่ตรงนี้มันสูงหรือเปล่า คือตรงนี้มันสูง แต่เขาจะให้เด็กลงยังไง เด็กขึ้นยังไง
หันมาทางนี้ เออ พูดอยู่ทางนี้ กล้องอยู่ทางนี้ เออ เอา
แบบนี้
กล้องอยู่นี้ เออ พูดต่อ
คือผมอยากรู้ว่า เวลาคนขึ้นหรือว่าคนลงเขาลงยังไง
ไม่รู้ ตอนนี้เขาขุดไว้เพราะว่าเขาจะเอาไว้กักเก็บน้ำ
ไม่ใช่ว่าเขาจะทำเหมือนไอ้สวนน้ำพาคินบ่
ไม่รู้ โม้ มันก็ใหญ่กว่านู่นเหรอลูก
แต่มันใหญ่กว่า
แต่สุดท้ายแล้วมาวินก็อยากเล่นน้ำใช่ไหม
ใช่
มาวินอยากเล่นน้ำนะครับ นี่ครับผม ชลประทานนะครับ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องนะครับ เรื่องราวของว่างที่สิเฮ็ดให้สว่างเฮาเจริญไปข้างหน้านะครับ เรื่องราวของสาธารณูปโภคนะครับผม ระบบน้ำ ระบบไฟต้องมีนะครับ เพื่ออยากให้สว่างเป็นจังหวัดนะครับ <laughs> เนาะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้พี่น้อง ใหญ่อีหลีพี่น้อง อันนี้เพิ่นขุดนี่ยังบ่ได้ครึ่งของชลประทานเลยเด้อพี่น้อง ยังบ่ได้ครึ่งเลยนะครับ ครับ แค่ส่วนเดียวเอง ถ้าสมมุติว่าเพิ่นขุดได้หมดนี่อีหลี ผมว่าสว่างก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งนะครับ ว่างหน้าฮ้อนพอได้ออกมาเล่นน้ำนะครับผม นี่บรรยากาศนะครับ บรรยากาศนะครับ พาลูกขี่รถเล่นมื้อนี้นะครับ บรรยากาศนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของทุ่งนาตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าว่างนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว รับรองว่าทุ่งนาผืนนี้นะครับ อ้อมๆ ชลประทานนี่ ผมว่ามีราคานะครับ มีราคาแน่นอนนะครับ เพราะว่าตรงพุ้นพี่น้อง ว่างมือบ่าวสกลเพิ่นถมแล้ว เริ่มถมแล้ว เพิ่นน่าจะรู้ว่าตรงนี้ภายภาคหน้าต่อไปจะเป็นอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ครับผม เอา โอเคครับผม บาดนี้ก็สิพาลูกขี่รถเล่นแล้วก็สิเมือแล้วบาดนี้นะครับ เอา จังใดก็ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องนะครับ โอเคนะครับ อำเภอสว่างแดนดินเรานะครับ